ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าวิวัฒนาการของห้องน้ำไทยเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไร ถ้าอยากรู้กันแล้ว วันนี้ทาง Jiky House นะครับจะพาทุกคนไปย้อนอดีต พาไปดูเกี่ยวกับวิวัฒนาการของห้องน้ำไทยกันครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
1. ทุ่งท่าป่าแม่น้ำสำหรับผู้คนโดยทั่วไปแล้วนะครับ ในสมัยโบราณ ห้องน้ำก็คือทุ่งท่าป่าแม่น้ำนั่นเองครับ การเดินเข้าทุ่งเข้าป่าลับตาคนไปทำธุระส่วนตัวนั่นเองครับ หรือถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำก็จะมีน้ำไว้ทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ ยกเว้นก็แต่พระสงฆ์นะครับ ที่มีการสร้างห้องสำหรับการขับถ่ายตามพระธรรมวินัย ที่ทำให้กิจกรรมนั้นได้ดูมิดชิดยิ่งขึ้น ทุกวันนี้นะครับก็ยังปรากฏทางประวัติศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับการร่องรอยของส้วมที่สร้างจากหินแผ่นซ้อนต่อกัน โดยพบในเขตอรัญญิกเมืองกำแพงเพชรนั่นเอง 2. ส้วมหลุม เป็นยุคแรกๆของการพัฒนาการที่เวลาไปทุ่งไปป่านะครับ ก็จะขุดหลุมสำหรับการถ่ายสิ่งปฏิกูล เมื่อเสร็จธุระแล้วก็ฝังกลบไป ซึ่งส้วมหลุมนะครับจะอยู่ในช่วงต้นรัตนโกสินทร์เป็นต้นมา โดยเป็นส้วมสำหรับผู้คนทั่วไปนะครับ ส่วนเจ้านายชั้นสูงนะครับ ก็จะเริ่มมีการนำเข้าวิวัฒนาการจากห้องน้ำตะวันตก แม้ว่าจะยังไม่มีระบบน้ำประปาใช้ก็ตาม 3. ส้วมถังเท นับเป็นจุดเปลี่ยนของส้วมประเทศไทยนะครับ เพราะในพ.ศ. 2440 นะครับ ได้มีการออกพระราชกำหนดนะครับ เกี่ยวกับสุขาภิบาลกรุงเทพรศ. 116 นะครับ โดยมีผลบังคับให้คนไทยนะครับ ต้องขับถ่ายในส้วม เพื่อเป็นการป้องกันความสกปรกกลิ่นเหม็นและเกิดโรคระบาดตามมา ซึ่งพบได้บ่อยในช่วงเวลานั้น ลักษณะของส้วมถังเทนะครับ จะเลียนแบบมาจากส้วมหลุม แต่ใช้ถังอยู่ด้านล่างของหลุมแทน ด้านบนนะครับจะเป็นไม้กระดานที่มีช่องเจาะรูเอาไว้ โดยจะมีการกั้นห้องแบ่งเป็นห้องแถวไม้ยาวๆ ราว 5-6 ห้องนะครับ เพื่อความเป็นกิจจลักษณะ ทุกๆวันนะครับก็จะมีการจัดเก็บถังออกไปและเปลี่ยนถังใหม่เข้ามาแทนที่ โดยมีบริษัทสะอาดนะครับที่ได้รับสัมปทานทำหน้าที่นี้นั่นเอง ส้วมถังเทนะครับที่จัดสรรโดยรัฐบาลจะอยู่ตามถนนสายสำคัญในพระนคร เช่นถนนบำรุงเมือง เฟื่องนครเจริญกรุง แถววัดบวรนิเวศ วัดราชบูรณะ นอกจากนี้นะครับยังมีการสร้างห้องน้ำส้วมแบบถังเทอยู่ตามสถานที่ราชการต่างๆ รวมถึงบริเวณที่พักอาศัยของเจ้านายคนสำคัญอีกด้วย 4. ส้วมคอห่านหรือส้วมซึม ราวพ.ศ. 2460 ถึง 2471 นะครับ เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลนะครับร่วมมือกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์จัดโครงการปราบโรคพยาธิปากคอ และมีการรณรงค์นะครับให้คนไทยใช้ส้วม เพราะทั้งส้วมหลุมและส้วมถังเท ก็ยังมีกลิ่นเหม็นและเป็นแหล่งแมลงวันชุกชุมอยู่ด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็ได้เกิดการประดิษฐ์ส้วมคอห่านเป็นครั้งแรก โดยพระยานครพระรามใช้กลไกท่อปล่อยของเสียข้างใต้ ให้เป็นท่อโค้งกลับทำให้น้ำยังคงขังอยู่ในคอห่านนั้น ป้องกันกลิ่นและป้องกันไม่ให้แมลงวันมาตอมสิ่งปฏิกูล ในภายหลังนะครับส้วมซึมนะครับก็ได้มีการพัฒนาให้มีบ่อกักเก็บของเสีย เรียกว่าบ่อกรอทำจากคอนกรีต ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับที่เข้ามาแทนที่ส้วมหลุมและส้วมซึม เป็นการใช้งานกันอย่างแพร่หลายเลยครับ 5. ส้วมชักโครก นับจากพ.ศ. 2500 เป็นต้นมานะครับ จากส้วมซึมที่ต้องใช้น้ำตักราดให้สิ่งปฏิกูลนะครับไหลผ่านคอห่านลงไปยังบ่อกักเก็บส้วมชักโครกนะครับก็มาช่วยแก้ปัญหาน้ำด้วยมีการมีส่วนถังกักเก็บน้ำที่อยู่ด้านบน เวลากดชักโครกลงไปแล้วนะครับ น้ำก็จะวนไหลไล่สิ่งปฏิกูลลงไปส้วมชักโครกนะครับ ปฏิบัติครั้งแรกโดยเซอร์จอห์น แฮริงตันในพ.ศ. 2139 แต่ที่เป็นต้นแบบสำหรับชักโครกที่เราใช้งานในทุกๆวันนี้นะครับ มาจากการพัฒนาของอเล็กซานเดอร์ คัมมิงในพ.ศ. 2318 แต่กว่าที่ส้วมชักโครกนะครับจะมีการใช้งานตามบ้านของคนธรรมดาทั่วไป ก็ล่วงเลยไปอีกนานเลยครับ หรือราวๆช่วงต้นพ.ศ. 2500 นั่นเอง เป็นยังไงล่ะครับ วิวัฒนาการจากส้วมไทย ฟังตำนานและวิวัฒนาการแบบนี้ รู้สึกเจ๋งเลยใช่ไหมครับ และถ้าหากใครนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ